มาแนะนำเป็นแนวทางนะครับสำหรับการเดินไฟในบ้านน็อคดาวน์นะครับ ต้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นช่างไฟมืออาชีพนะครับ เป็นการเดินไฟด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะออกแบบตำแหน่งการวางไฟ สวิตช์ไฟปลั๊กไฟต่างๆในบ้านนะครับ รวมถึงระบบแอร์ตู้คอน sumer นะครับ จากนั้นเราก็จะไปซื้ออุปกรณ์ที่เราจำเป็นต้องใช้ในงานนะครับ ซึ่งผมมีการแนะนำไปแล้วในคลิปก่อนหน้านะครับ ว่าต้องซื้ออะไรบ้างนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับหน้างานของเรานะครับ เมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับ เราก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาให้พร้อมนะครับ ซึ่งหลายท่านจะเห็นว่าผมจะมีรถนะครับ ที่ใช้ในการลากของอะไรต่างๆเนี่ยจะเห็นว่านึกว่าผมเนี่ยเป็นช่างมืออาชีพแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ผมแค่ชอบเครื่องมือช่างนะ ผมก็เลยซื้อมา แล้วก็เอามาใช้ในงานนี้นะเพื่อจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเริ่มต้นนะครับ ก็คือการติดตั้งตัว กล่องไฟนะครับ ที่จะใช้ในการติดตั้งสวิตช์หรือว่าตัวปลั๊กไฟนะครับ กับตัวโครงสร้าง ของตัวเหล็กของเรานะครับ ของบ้านน็อคดาวน์นะถ้าเป็น